ผมจะมารีวิวไอโทที่แบบเขาเพิ่งอัปเดตมาเลยนะ ไม่ใช่อัปเดตตอนนี้นะคือเพิ่งอัปเดตก็คืออัปเดต เมื่อวานกับอีกวันหนึ่งนะ เมื่อวานไม่ได้อัปเดตนะก็จะเป็น วันที่ผมเจอแบบนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ มั้ง เออใช่วันจันทร์นะผมเจอวันจันทร์ซึ่งเป็นตอนที่ผมเป็นหวัดนะ ดีนะแม่ผมได้แบบ ดีนะแม่ผมใจดีนะให้เล่น อย่างนั้นให้เล่นโทรศัพท์ก็ได้ขนาดแล้วงั้นผมจะไม่เจอแบบนี้เลยเนาะ แบบนี้บอกได้ตามตรงว่าอัปเดตเขาแบบ1 วันอัปเดตทีอ่ะคือแบบ ก็จะมีอะไรอัปเดตมามั่งก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคลิปนี้มีคำหยาบถ้าใครไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลย แล้วก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวโทที่บอกเลย <laughs> จะบอกใครนะ แต่ตัวนิวเคลียร์ข้างหลังไม่ต้องไปสนใจมันไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะ ก็ตัวละครที่ สองอัปเดตที่มันจะมีก็จะเป็น sound death กับ ที่ผมเรียกก็จะเป็น ancient ruler นะ ancient ruler ผมเรียกมันอย่างนี้นะ เพราะว่าชื่อมันค่อนข้างจะคล้ายเลยแหละ แล้วแหละก็ผมจะอัปเดตผมจะใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกันเพราะมันจะเป็นอัปเดตแรกเลย ไม่นะมันคืออัปเดตที่ มันต่อจากไอ sound death ในแบบนี้มันจะมีอัปเดตใหม่ขึ้นมาก็คือ Demolic Troll นะซึ่งได้จากขวด Demolic นะ จะ spawn ทุกๆ6 นาทีนะ1 ใน 25นะ ก็มันจะมีเพลงของมันด้วยนะไอตัวที่มันอัปเดตมาเนี่ย ซึ่งบอกเลยว่าไม่เข้าพวกคนควรเลยอะเอ้ยไม่เข้าพวกเลยอะ อะไรก็ skill แรกมัน ancient ruler บู damage ก็จะประมาณ 95นะซึ่งมันค่อนข้างที่จะแรงเลยอะ คือแบบไอ้เหี้ยคนตาบอด skill ต่อไป skill นี้ damage เท่าไหร่ไม่รู้อะเห็นไหมอะ เฮ้ย จุนะจุจุเอาไว้จุจุเอาไว้ ห้ามไม่ใครได้ยิน <laughs> แล้วก็เมื่อกี้เป็น beam นะ ancient ruler beam อ้าวเอ้ยแล้วกดเปิดทำไมชิปกู โหเกลืออยู่นะเนี่ยโหโคตรเกลือเลยนี่ว่ะ มันมีเดทครับแล้วมันก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะถ้ามีขวดเลือดอะแต่ถ้าเกิดมันมีขวดเลือดนั้นก็เกลือไปนะ ก็ damage ของลำแสงพิฆาตดวงตานี้นะจะ damage ประมาณ ถ้าให้ผมเดาก็ประมาณ40แบบเมื่อกี้ ไม่ใช่40ดี90เอ้ย60ผมมีขนมคู่ใจอยู่ข้างๆอยู่นะแต่ว่าผมยังไม่ได้กินนะผมอัดคลิปก่อนไงเฮีย ตัวนี้ได้จากขวด Unshade ไอขวดเนี้ยแหละ กินกับโทธรรมดานะ โทธรรมดาแล้วได้ ruler เลยอะซึ่งมันไอ้ basic มันแบบมันได้จริง ต่อไป skill นี้นะหน้าจอเบลอร์แต่ว่า damage 70 ถึง 80อะ ซึ่งมันทำ skill เรือรัวมากเลย75มั้ง แล้วก็ตัวนี้นะไอ้เหี้ยริวนิวเคลียร์ สามารถเดินต่อได้โดยการทำอย่างนี้ ได้ แต่ซึ่งทำให้เร็วนะ ไม่งั้น skill มึงกลับไป cooldown ใหม่เลยด้วยเหี้ย งั้นทำให้เร็ว ก็ระดับประมาณ น่าจะ X ช่างมันเบอร์ ไอ้ปลาฮาวเปอร์โทนี่เหมือนจะเป็นตัวละครใหม่แต่ก็ไม่ใช่อ่ะ มันมีอยู่ในขวดฮาวเปอร์อยู่แล้วก็ไม่รู้เพราะมันจะได้มีโอกาสได้ clockwork ตัวอื่นด้วย แบบไอตัวที่มีเสียงเหมือนกันนะ แต่แค่ว่าเสียงมันหาย เนี่ย ขวดนี่เลย มีขวดมารีวิวแล้วว่ะเฮีย ก็ได้จากขวดนี้เลยอะเฮีย ไม่คิดว่าจะดวงดีขนาดนี้ ได้จากซาวเวฟครับนะไอ้เหี้ยค่อนข้างที่จะหายากเลยอะชื่อยาวด้วย ก็บอกได้ตามตรงว่าแต่ละ skill นี่โคตรส้นตีนเลยอะ เรียกได้ว่าหายากแต่กระจอก มันไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นหรอก1 ใน 4อะหายากเลยอะ1 ใน 25เนี่ยอันนี้ก็หายากนะ แต่1 ใน 100 1%อะก็ อันนั้นไอ้1 ใน 25น่าจะไม่ถึง 1% น่าจะ ประมาณ50หรือไม่ก็20ไม่รู้อะ เอาเป็นว่า ถ้า ผมเจอขวดเดบลิกนะเกิดขึ้นมา ไม่เกิดใช่ไหม ผมว่าไม่เกิดใช่ ก็เลข6อ่ะ ก็จะไปคิดเลยมากอะ คือขวด demonic มันเกี่ยวกับ demon ใช่ไหมล่ะ เออพอมันเกี่ยวกับ demon ต้องมีเลข6ก็ได้ใช่เลย ก็เลยเกิด6นาทีกูเชื่อว่าอย่างนั้นเว้ย ก็ damage ตัวนี้50นะเบอร์ cooldown เร็ว แต่ว่าความนานก็อาจจะไม่เท่าดีฟนะ ดีฟโหดกว่า คือง่ายๆคือดีฟดีกว่า แค่บ้านเลือดเนี่ยแม่งแทบจะไม่ต่างกันเลย ไอ้เหี้ยนี่แค่เพิ่มมา100อะแถมหายากกว่าด้วย skill นี้ก็คือ damage เท่าไหร่นะ เหี้ย skill นี้คือ cooldown ค่อนข้างที่จะนาน damage ประมาณ60หรือไม่ก็70อันนี้ผมเดา skill นะ ถ้าใช้จริงอย่ามาหลอก เอ้ยอย่ามาด่าผมเลยกันนะ จุจุจุนะ เบาไว้เบาไว้ ไม่มีไม่มี ไม่มีจริงไม่มีเลย ไม่มี จุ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 นะจุจุ เงียบเงียบนะทุกคน มีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นเยอะ <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ เอาเบอร์โตนะ เออ skill ต่อไปนะ Super Sonic Scan สกี สกี ช่างแม่ง <laughs> แล้วก็ Sound Wave Beam ก็ไปถึง Sound Wave Beam ก็จะมี ไอตัวนี้แม่งกากกว่าขวด death อีกนะ ไอตัวที่มันได้จากขวด death ตัวเนี่ย เชื่อเนี่ยแหละมันแพ้ตัวนี้นะ ผมบอกได้ตามตรงว่าตามหาขวด death เพื่อมาฆ่าไอ้เหี้ยนี่ยังดีกว่าเลย ดูก็ดู skill มันแล้วกันแต่ละ skill อะ และไอ้ skill ที่มันยืนนี่ไง มึงใส่ skill นี้เข้าไปแม่งตายนัดแรกไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอะ ขี้โกงไอ้สัตว์ แล้วก็ skill ต่อไปเป็น sound seed bug ไอ้เหี้ย ส่งกลับไปกลับไปจากวานนึงนะเออ ซึ่งมันก็จะ skill มาเนี่ยแหละ damage 50จบ50แต่ดูนะ อู้ ประมาณนี้แหละ skill ก็ไม่ค่อยจะวงกว้างเลยนะ วงกว้างจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมียาวกับ รอบตัวแค่นั้นอะ เหี้ยนี่จริงๆอ่ะเหี้ยตายกูตายเหี้ย จุจุจุ เหี้ยจุจุจุ บอยนะน้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นกินได้หมดแหละ แค่ขึ้นชื่อ ruler มากูรู้เลย นั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้ดีฟเนี่ย เลือดเท่ากับไอ้ตัว เกือบเท่ากับตัวไอ้ sound death เลยนะ ซึ่งมันบอกได้ตามตรงว่า เลือดแม่งห่างกันแค่ 100 เอง โอ้ย จะเพิ่มมาทำไม 100 ก็ไม่รู้ ไม่เท่ากันเลยวะ แต่ว่า skill กรีดตัวนี้มันจะดีกว่าเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หน้าจอ หน้าจอ หุย จูจู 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 โอ้ย ไอ้น้อง เนี่ย skill มัน ไอ้เหี้ย คือแบบ โอ้โห ยังดี ตัวนี้มี Big Battle นะ แต่ว่าจูจูเอาไว้นะ เพราะว่า Big Battle โดนลบไปแล้ว โดนลบ skill ดิเหี้ย เบอร์ อุ้ย เหี้ย จูจูเอาไว้นะทุกคน เหี้ย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอตัวระดับ mythic ตั้งแต่ Air Feeling Titan จนถึงตัวอื่นเนี่ย เออ เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวนะ เชี่ย จูจูนะทุกคน เบอร์ จูจูเอาไว้นะผม <laughs> เอ้ยเอ้ย เบาๆนะ เบาๆนะ อย่าให้ใครรู้นะ เพราะแม่งรู้กันหมดทุกคนแล้ว <laughs> เหี้ย เหี้ย เอ้ย ดูกูดี วู้ฮู้ เหี้ย เกิน เปิดกล่องเดียวแม่งได้เลยว่ะ เหี้ย เปิดสามกล่องดิ ขวดแรกที่กูเจอหน้าแรก ไม่มีขวดเหี้ยแล้ว เหี้ย เอ้ย เอาแหละ วันนี้ผมจะมา challenge เปิดกินขวดไอ้เหี้ยนี่กันนะ เสียดายอะ ขวดฮาเปอร์มันหายากกว่าไอ้ขวด Godlike นะ ก็ต้องเข้าใจด้วย แต่ Ancient หายากกว่า เบอร์ เผื่อๆแม่งหาง่ายกว่าด้วยซ้ำอะ เอาจริงนะ ไอ้เหี้ย กูถามจริงเหอะ ไอ้เหี้ย มันกิน ไอ้ตัวเนี้ย Dead Minion เนี่ย ถามจริงเหอะ Dead แล้วได้เลยอะ เอ้า ไอ้เหี้ย แม่ง ไม่นะ อย่าบอกกูถือขวดแล้วกูลบตัวละครอ่ะ ชัดเจนนี่กูถือขวดแล้วลบตัวละคร ลบทำไมอะ เหี้ย ไม่นะที่กูเปิดได้ เออ นี่ไง กินขวดเดทแล้วได้ตัวนี้แหละ อย่าลืมไปหาตัวนี้กันนะ แล้วเดี๋ยวมึงกระจอกไอ้สัส <laughs> อย่าไปหาเลยเหี้ย ปัญญาอ่อน โอ้ 12 นาที บ้าว่าชาย